สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ วันนี้จะมาชวนทำพาย มะม่วงสดมะม่วงดิบสดนะคะ นี่นะคะ ส่วนประกอบก็มีมะม่วง ดิบที่ปอกแล้วขูดเป็นเส้นๆนะคะ1ถ้วยตวง แล้วน้ำตาลทรายเศษ1/4ถ้วยตวง เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา แป้งอเนกประสงค์เศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ <coughs> วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เราได้มะม่วงมาแล้วเราก็มา ใช้พอปอกเสร็จแล้วก็ใช้อย่างนี้ขูดเป็นเส้นๆนะคะ ขูดเป็นเส้นๆอย่างนี้1ถ้วยตวง แล้วก็ ตวง น้ำตาลทราย นะคะเศษ1/4ถ้วยตวง เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็ผง อบเชยป่นนะคะ1ช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วก็ แป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งอเนกประสงค์อีกเศษ1/3ถ้วยตวงนะคะ ผสมกันเข้าไป ผสมเป็นไส้พายนะคะ ผสมเทเข้ากันผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วแป้งพายเราก็ทำ2ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่ง เป็นวงกลมเนี่ยนะคะ เอาไปใส่จานแล้วก็ใส่ฝาอบนะคะหรือว่าตู้อบที่เรามีนะคะ ให้สุก ชั้นหนึ่งก่อนนะชั้นล่าง เสร็จแล้วเราก็เอาไส้พายมาใส่บนแป้งที่สุกแล้วนะคะ ในจาน แล้วเราก็เอาอีกแผ่นหนึ่งประกบข้างบน นะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยส้อมได้ เอาส้อมกดๆนะคะ ให้เป็นตาตาราง เห็นไหม นี่นะคะ ค่ะ กดขอบให้ติดเสร็จแล้วก็ เจาะเจาะเจาะตรงกลางให้เป็นลวดลายยังไงก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาเข้าไปอบอีกทีหนึ่ง ด้วยไฟ 125 องศานะคะ เวลาประมาณสัก 25 นาที หรือเอาให้สุกนะคะ มองให้สุก เสร็จแล้วมันก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาตัดนี่ถ้าแบ่งครึ่งก็เห็นเป็นอย่างนี้ นะคะ นะคะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ก็ กินแล้วก็หอมอร่อยดีนะคะหอมดี นะคะหอมซินนามอน แล้วก็มีรส เปรี้ยวอมหวาน นะคะใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาลทรายอีกหน่อยก็ได้นะคะ เป็นพายมะม่วงสดนะคะมะม่วงดิบนะคะไม่ใช่มะม่วงสุก เป็นมะม่วงดิบสด นะคะ ทำง่ายๆหวังว่าทุกคนคงใช้เวลา อยู่บ้านต้านโควิด ทำพายมะม่วงสดกินกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดโรคปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ ปลอดโควิดค่ะ